โอ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเลขที่บัญชีเดี๋ยว
เดี๋ยวโอนเงินให้ค่ะ ไม่มีอะไรที่รัก
พ่อค้าโอ้โห พ่อค้า พ่อค้านะ
เลขที่บัญชีเดี๋ยว
เออ วันนี้พ่อค้านะคะ พ่อค้าใจดีมาก
มันมีสีขาว มันมีลายเล็กมันมีลายใหญ่มันมีลายเล็ก แต่แบบมีดำกับขาวเลือกได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเลขที่บัญชีเดี๋ยว
ว้าว เออ วันนี้พ่อค้านะคะ